Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin.
สวัสดีเจ้า วันนี้เรามาดูความน่ารักของน้องหมาพันธุ์แจ็ค รัสเซลล์กันนะคะ วันนี้พาน้องไป สระน้ำนะคะ ไปสระน้ำไป หาป๋านะเจ้า แล้วก็บังเอิญไปเจอโคลนไปเจอตมน้องเปิ้นก็บ่เกยเล่นเนาะ เพราะว่าเพิ่งเอามา
โมงอยู่นี่ตกหก
แยกจากแม่มาใหม่ๆ
สาวขดอย่างเดียวเลย
อายุได้ประมาณเดือนกว่าๆเองค่ะ
ดู ดังดำคือลือ
ตัวเล็กหลังอานพันธุ์เตี้ยนะคะ แจ็ค รัสเซลล์
ลงไปเลย
เป็นหมาที่จอมซนจอมดื้อที่สุดเลยนะเจ้า เป็นหมาที่กระโดดสูงนะคะ พันธุ์นี้นะคะ ชอบคุ้ยชอบเขี่ย เป็นหมาที่ขุดเก่งนะเจ้า มาดูความน่ารักของน้องหมาพันธุ์ แจ็ค รัสเซลล์กันนะคะ น้องชื่อน้อง
สาวลงเลย
ต๋าวนะเจ้า น้องหมาชื่อน้องต๋าวนะคะ เรามาดูความน่ารักของน้องกันเลยนะเจ้า อายุแค่เดือนกว่าเองค่ะ
เอาเลย
ครั้งแรกที่พาน้องไปเล่นโคลนนะเจ้า
กล้าลงเลยสาว
น้องหมอนจะบอกว่าหมาตัวนี้น้องหมอนเอฟมาได้ใน Facebook นะเจ้าพอดีรู้จักกับน้องเขาใน
ใครลงก็ใครลง คุณเธอ สาว
Facebook แล้วก็ หลายคนก็เข้าไปประมูลสินค้า แล้วตอนสุดท้ายมาเนี่ยเปิ้นก็บ่ฮู้ว่า จะมีอย่างช็อตเด็ดออกมา บังเอิญว่าเป็นน้องหมา เราก็เลยเอฟไป พอดีโชคดีได้มาเจ้า ต้องขอบคุณเจ้าของหมานะคะ ที่ให้น้องมาเลี้ยงต่อนะเจ้า
ทำอะไรอ่ะฮะ
อย่างใดน้องหมอนทองก็ขอฝากคนที่มาดูความน่ารักของน้องหมาวันนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องหมอนทองตัวนะเจ้า
สาวเอ้ย สาว ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิ โอ้โห มอม
เฮาก็มาผ่อนคลายกันนะเจ้าเนาะดูอย่างที่มัน
หันหน้ามาสิ
สบายหูสบายตากันพ่องนะเจ้าเนาะคลายเครียดกันไปวันๆนะเจ้า ขอให้ทุกคนปลอดโรค ปลอดภัยจากโควิดจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสาวเอ้ย หมาสีขาวกลายเป็นหมาสีดำสีโคลนไปละ ทำไรอ่ะฮะ นี่หมาเหรืออะไรเอ่ย ดูจิ ดูจิ ใช่หมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ เล่นขี้เปอะนี่